วันนี้เชฟพาชิมนะครับผมพามาชิมอาหารเลิศรส นะครับ
เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ถ้าหมดอ่ะ
นี่ครับ เชฟพาชิมครับ อร่อยมากครับอร่อยทุกอย่างเลยครับนี่ครับ นี่โก้ ที่เก็บไว้กินบ้านบ้าง ผมผมมีกระเป๋าโดเรมอนด้วยนะครับเนี่ยครับผมชอบมากเลยกระเป๋ารุ่นนี้ เอาไว้กิน ผมชอบมากเลยกระเป๋ารุ่นนี้ครับกระเป๋าโดเรมอนนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผมทีนี้ครับมาครับพามาชิมนะครับนี่ครับ ครับพาชิมนะครับอาหารเลิศรสนะครับร้านนี้นะครับอร่อยถูกใจคนดังแน่นอนเลยครับ พาลูกพาหลานมาได้นะครับนี่ครับร้านตั้งอยู่นะครับที่ถนน ถนนวิภาวดีรังสิตครับ <laughs> อะไร ผมผมรีวิวร้านอาหารครับ
แล้วก็บอกว่ามันอิสลาม
อี พี หน้านะครับเราจะไปกันที่ประเทศตุรกีนะครับเราจะไปเดินตลาดนะครับซอยสิบแปดนะครับติดตามรับชมนะครับนะครับ นะครับ ครับอร่อยมากเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับจุงลูกจุงมือลูกจุงมือหลานนะครับหลังจากการ มีครบทุกอย่างครับอาหารทะเลนะครับหอยนะครับเชลนะครับไอศครีมนะครับ ผมพาไปดูของเขาสดด้วยครับ ส้มตำก็มีครับลาบงัวก็มีครับ นะครับ นี่ครับผม นี่ครับกุ้งนะครับนี่ครับแมงดานะครับตัวละหกสิบบาทนะครับแต่ว่ามาที่นี่กินไม่ไม่อั้นนะครับนี่ครับ ครับนี่กั้งนะครับกั้งหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมก็ไม่กล้ากินมันเหมือนกัน นี่ครับผม มีครบทุกอย่างเลยครับเนี่ยครับลาบงัวก็มีนะครับขางัวนะครับซอยจุจ้ำแจ่วนะครับนี่ครับ พี่มีสูตรเด็ดไหมครับ สูตรอะไร <laughs> เดี๋ยวพี่เขากำลังปรุงลาบอยู่นะครับ นี่ครับผมนี่ครับผมนี่เป็นลวกหอยนะครับลวกหอยนะครับ นี่ครับมาได้นะครับมาเชิญชิมนะครับตำบักหุ่งก็มีนะครับนี่ครับ ตำมะละกอนะครับตำมะละกอนะครับนี่ภาษาอีสานเขาเตือนตำบักหุ่งนะครับ นี่ครับผม มีคู่อย่างคู่แนวนะครับมีฮอดของเล่นให้เด็กน้อยเล่นรอนะครับเวลาผู้ใหญ่มากินนะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมใครมีลูกตัวเล็กๆนะครับไม่ต้องห่วงกังวลเลยครับว่าจะยุ่งยากนะครับนี่ครับ มีห้องนะครับของเล่นไว้บริการมีดนตรีสดด้วยครับแต่เขาเลิกไปแล้วครับ นี่ครับขับกล่อมเพลงนะครับให้เรานะครับได้ฟังกันนะครับ นี่ครับผม ร้านนี้น่าทานมากครับเนี่ยครับหน้าร้านน่าน่านั่งนะครับลมก็เย็นนะครับ เนี่ยครับผมสบายดีครับสบายสบายนะครับมีครบทุกอย่างครับ นู่นนู่นผมยังไม่ได้พาไปดูโซนขนมไทยเลยมีขนมไทยด้วย นี่ครับ อี พี หน้านะครับเราจะไปกันที่ประเทศตุรกีนะครับ <laughs> ไปดูการ ไปดูวิธีการทำข้าวหมกแพะแบบฝังดินนะครับนี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับหลากหลายนะครับขนมเค้กก็มีครับกุ้งเชลก็มีครับมะม่วงก็มีครับ หลายอย่างเลยครับ ปูก็มีครับปูนี่ครับปูนึ่งครับ แมงดานะครับ หอยนะครับ เนื้อนะครับนะครับ นี่ครับหลากหลายสไตล์นะครับให้ได้เลือกได้หานะครับ นี่ครับ โอเคครับต้องจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับผม